ภายหลังคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นที่เรียบร้อยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดก็เร่งประชุมหารือเพื่อจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเงาเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของคณะรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆในรัฐบาลทันทีซึ่งคณะรัฐมนตรีเงาหรือครม.เงาเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในยุคที่นายอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้นำฝ่ายค้านและจัดตั้งครม.เงาขึ้นเพื่อติดตามการทำงานของรัฐบาลผสมของพรรคพลังประชาชนที่มีนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี โดยรูปแบบเป็นการจัดตัวบุคคลประกบการทำงานของรัฐบาลแบบตัวต่อตัวกระทรวงต่อกระทรวงซึ่งต้องยอมรับว่าการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลในช่วงนั้นโดยการจัดตั้งครม.เงาถือว่าได้ผลจึงไม่แปลกที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งกลับมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านอีกครั้งหลังพ่ายแพ้การเลือกตั้งจะงัดเอาอาวุธเก่ากลับมาปัดฝุ่นใช้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์จะไม่ทำงานอย่างโดดเดี่ยวเพราะจะทำงานร่วมกับสถาบันติดตามนโยบายและการทุจริตคอร์รัปชัน ที่มีหน้าที่สนับสนุนด้านข้อมูลด้วยผลงานจากการค้นคว้าวิจัยเชิงนโยบายงานสัมมนาวิชาการจากสถาบันทั้งในและนอกประเทศโดยมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกจากนี้ต้องยอมรับว่าศักยภาพประสิทธิภาพในตัวบุคคลของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้น้อยหน้าพรรคการเมืองใดอีกทั้งเพิ่งผ่านพ้นการเป็นรัฐบาลมาหมาดๆซึ่งจุดนี้เองทำให้ประชาธิปัตย์ได้รับการคาดหวังจากสังคมว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่ทรงประสิทธิภาพและเข้มแข็งเหมือนในอดีต
ก็จะมีการทำงาน ตรวจสอบแล้วก็แนะนำ สิ่งที่ถูกต้องให้กับรัฐบาลอย่างเต็มที่ในช่วงการทำงาน ในคณะรัฐมนตรีเงาในชุดนี้นะครับแล้วก็ยืนยันว่า ในสิ่งที่พวกเราจะนำเสนอไปนั้นเนี่ย จะยืนยันในสิ่งที่เป็นทิศทางที่ถูกต้องเป็นทิศทางที่สอดคล้องกับบริบทของการพัฒนาประเทศ จะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์สอดคล้องกับแนวทางที่ได้มีที่พวกเราได้มีการสัมมนาหารือกันไว้
โดยยังไม่รวมกับพรรคเล็กอย่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยและร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ประธานพรรครักสันติที่จะเป็นแนวร่วมในการตรวจสอบรัฐบาลด้วยซึ่งจะยิ่งทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้เปรียบทำให้การตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลจะมีน้ำหนักมากขึ้นด้วย สำหรับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐมนตรีและกระทรวงต่างๆถูกคัดสรรครบถ้วนแล้วโดยรายชื่อคณะรัฐมนตรีประกอบด้วยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีเงาควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเงา นายกรณ์จาติกวณิช นายชำนิศักดิเศรษฐ์ นายเกียรติสิทธิอมร และนายกสิทธิ์พิรมเป็นรองนายกรัฐมนตรีเงา นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนายเทพไทยเสนพงศ์ และนายสาธิตปิตุเตชะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเงา นายจุติไกรฤกษ์รับผิดชอบกระทรวงการคลังเงา นายสรรเสริญสมลาภาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเงา นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเงา นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติและนายเจะอามิงโตะตาหยงเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเงา นายวิทูลนามบุตรและนายสามารถราชพลสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเงา นางอัญชลีวานิชเทพบุตรนายนราพัฒน์แก้วทองเป็นรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเงา นายอิสระสมชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เงา นายองอาจคล้ามไพบูลย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเงา นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเงา นายชินวรบุญยเกียรตินายนิพนธ์บุญญามณี และนายวิรัตร่มเย็นดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เงา นายวิทยาแก้วพระใดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเงา นายสิริโชคโสภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศเงา คุณหญิงกัลยาโสพลพนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเงา นายสาธิตวงศ์หนองเตยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเงา นายอลงกรณ์พลบุตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเงา นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเงา นายอภิรักษ์โกศโยธินและนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมดูแลกระทรวงพาณิชย์เงา นายธีระสลักเพชรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเงา นายกนกวงตระหง่านและนางสิริวัลปราศจากศัตรูดูแลกระทรวงศึกษาธิการเงา นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเงา นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเงาและมีนายแพทย์บุรณะสมุทรรักษ์เป็นผู้ช่วยเลขาคณะรัฐมนตรีเงาสำหรับโฆษกและรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเงาเป็นของนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีกับนางสาวรัชดาธนาดิเรกจากนี้ไปคงต้องมาคอยติดตามดูว่าคณะรัฐมนตรีเงาที่จัดตั้งขึ้นครั้งนี้จะสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของคณะรัฐมนตรีฝ่ายรัฐบาลได้ดีสมราคาคุยหรือไม่ รัตยามิ่งสกุลทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน